สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยวันนี้พามาชมบอนสีชายชลกันที่สวนนะคะสำหรับบอนสีนอกตู้นะคะ ซึ่งเราเลี้ยงไว้นอกตู้เนี่ยความแตกต่างก็จะไม่เหมือนกับเลี้ยงในตู้นะคะ เลี้ยงในตู้เนี่ยใบเขาจะดกกว่านี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าการทรุดของดินนั้นนี่คือทรุดลงไปเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครเจอระดับความทรุดของดินนะคะ มันทรุดลงไปประมาณนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ปรับปรุงวัสดุปลูกกันนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรบอนสีนะคะในช่องเนี่ยทำไว้ค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตัวเป็นใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูหมักเนี่ยก็จะใส่ไปประมาณสัก 80% นะคะ แล้วก็ดินร่วนนะคะ ดินร่วนที่ผ่านการหมักมาแล้ว ดินที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารเนี่ยเราก็ใส่ลงไปสักประมาณ 20% นะคะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนกระถาง ก็ เน้นนะคะ ให้ดินใหม่อยู่ด้านล่าง ดินเก่าอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราถมดินใหม่นะคะ ลงไปด้านบนเนี่ย มันก็จะคอบอนนะคะ มันก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเปลี่ยนกระถางก็จับกระถางคว่ำนะคะ ซึ่งป้อมเนี่ยทำคลิปวิดีโอไปหลายคลิปแล้วนั่นเองนะคะ ทำง่ายๆค่ะ คือแบบข้อมือต้องแข็งๆนิดนึงอะค่ะ จับข้อขึ้นมานะคะ แล้วก็จับการเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะ ส่วนตัวบำรุงนะคะ เราก็ใช้จุลินทรีย์ต่างๆในการบำรุงได้นะคะ ไม่ต้องเป็นอินทรีย์อย่างเดียวก็ได้ค่ะ จะเคมีก็ได้ คืออย่างเช่นแบบอย่างกระถางนี้นะคะ ก็จะมี โรยตัวที่เป็นปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆอะค่ะลงไปบ้าง นะคะ เพื่อสังเกตเรื่องสีเรื่องความแข็งแรงของต้นด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่มันเป็นสูตรพวกสูตรเสมอค่ะ ก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ ในบอนสีอะแต่ว่าเน้นนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นพวก ปุ๋ยสูตรสำเร็จนะคะ หรือว่าสูตรเสมอต่างๆเนี่ย ป้อมแนะนำนะคะ ให้ดูพื้นที่นะคะ ถ้าเกิดว่าพื้นที่เนี่ยเรามีแสงเพียงพอ คือแดดเพียงพอนั่นเองนะคะ มีแสงตลอดทั้งวันเนี่ยเราใช้ปุ๋ยได้ คือต้นมันจะไม่ยืดไม่ยาว แต่ถ้าใครที่แสงไม่พออยู่ในร่มนะคะ แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยให้เขาเนี่ยต้นที่ได้มันก็จะชะลูดนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ แสงน้อยกว่านะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านในไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่เนี่ยก้านเขาก็จะยืดนิดนึง แต่ว่าน้องสองต้นเนี้ยเขาอยู่ด้านนอกคือแสงเขาจะถึงมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่าวางใกล้เคียงกัน แต่บริเวณที่แสงลงเนี่ยตัวนั้นน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะชะลูดได้ถ้าเกิดว่าเราบำรุงด้วยปุ๋ยนะคะ จริงๆแล้วบอนสีก็ไม่ได้แบบเราไม่ต้องบำรุงปุ๋ยเลยด้วยซ้ำนะคะ คืออินทรีย์วัตถุในดินน่ะมันก็เพียงพออยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่อยากให้สีสันสดใสนะคะ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงใดๆก็แล้วแต่เราเติมปุ๋ยอ่ะแต่ว่าต้องระวังเรื่องแสงด้วยนะคะ ปัจจัยหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้สังเกตดูอีกข้อนึงนะคะ นั่นก็คือความแน่นของดินนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะคะ เราลดน้ำลงไปด้านบนกระถาง แล้วน้ำมันไม่ไหลผ่านไปตรงก้นกระถางนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ เราจะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะ คือดินมันแน่นจนเกินไปแล้วอินทรีย์วัตถุหรือดินเนี่ยมันสลายมันย่อยไปจนแน่นนะคะ1แหละยุบ2แหละแน่นนะคะ ก็ต้องทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการดูแลบอนสีคร่าวๆนะคะ ที่เอามาฝากทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ